เอ้ยไปหากระยาไปบริสุทธิ์คันเห็นอีหยังมันต่างๆนานานั่นเอาขึ้นมาเอา ไปขึ้นไปเพิ่น เฮาบ่ต้องเอามันบ่แม่นของเฮาเอามาแล้วมันก็บ่มีความสุขเอาของคนได้เฮียของคนนั่นน่ะบอกว่าจั่งซี้หลานก็เลยจำเอา
นี่คือคำพูดของนางโสภาเรียบร้อย ยายของน้องน้ำฝนที่สอนหลานชายจนจำขึ้นใจ และประพฤติปฏิบัติตัวเป็นคนดีของสังคม สู่การยอมรับของคนทั้งประเทศ จนทำให้นายบุญกองหรือน้ำฝนมั่นเมืองปักอายุ ยี่สิบแปด ปี ชาวบ้านสาครพัฒนาหมู่ที่ หก ตำบลหนองแวง อำเภอน้ำสม จังหวัดอุดรธานี ที่มีอาชีพเก็บของเก่าขายเป็นที่โด่งดังไปทั่วประเทศ ภาพที่น้องน้ำฝนปั่นจักรยานคู่ใจเก็บของเก่าเป็นภาพที่คุ้นตาของชาวบ้านระแวกนี้ที่เป็นกิจวัตรประจำวันซึ่งจักรยานคันนี้เป็นเงินที่ได้จากโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทน้ำฝนและยายขอบคุณรัฐบาลที่ให้เงินช่วยต่อยอดชีวิตทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเช่นทุกวันนี้
ก็ขอบคุณครับทุกคนที่ช่วยเหลือครับ ที่ได้มีฐานะดีขึ้นครับ ที่บ่ลำบากครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ชื่นชมที่ให้กำลังใจครับ ก็จะทำดีจังซี่ต่อไปครับ
นายราชันซุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเดินทางมาเยี่ยมและให้กำลังใจบอกว่านี่เป็นแบบอย่างที่ดีต่อเยาวชนและเชื่อว่าที่จังหวัดอุดรธานีมีคนดีอยู่เยอะซึ่งทางจังหวัดจะยกย่องให้น้องน้ำฝนเป็นแบบอย่างที่ดีและจะมีการระดมให้ภาคส่วนต่างๆเข้ามาช่วยเหลือเพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวดียิ่งขึ้น
แต่ที่น่าดีใจไปมากกว่านั้นเนี่ยน่าชื่นชมไปมากกว่านั้นก็คือ น้องน้ำฝนบอกว่า น้องน้ำฝนได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับสวัสดิการได้รับ การดูแล จากภาครัฐโดยเฉพาะ ได้รับ เงิน หนึ่งหมื่น บาทจากการช่วยเหลือของรัฐบาล และน้องน้ำฝนได้นำเงินเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ ในการดูแลครอบครัวในการดูแลตัวเอง และที่สำคัญคือการมาต่อยอด เพื่อให้เงินเหล่านั้นเนี่ยมี คุณค่ามีมูลค่ามากกว่าเดิมอย่างที่ทุกคนทราบว่าน้องได้ไปซื้อ เอาเงินส่วนหนึ่งของตัวนั้นไปซื้อ เครื่องมือเพื่อทำมาหากิน ได้เลี้ยงครอบครัวสองตายายได้
หลังจากทราบเรื่องนายวัชรพลขาวขำ สสเขตเก้าอุดรธานีพรรคเพื่อไทยได้เข้าไปในบ้านเพื่อดูสภาพความเป็นอยู่มอบหมายให้นายอำเภอน้ำโสมติดต่อกฟผ.อำเภอน้ำโสมมาติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าเพราะทราบว่าบ้านพักของนายน้ำฝนถูกตัดไฟมานานหลายเดือนหลังติดค่าไฟฟ้าสองเดือนรวมเป็นเงินแปดร้อยบาทโดยนางเทียบจุฑาขาวขำสสอุดรธานีเขตสิบพรรคเพื่อไทยได้มอบเงิน สามพัน บาทให้นางโสภาผู้เป็นยายน้องน้ำฝนไว้จ่ายค่าติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้า นางโสภาเรียบร้อยยายของน้ำฝนบอกว่าที่หลานเก็บเงินสดได้และเอาไปคืนเจ้าของเป็นเพราะนิสัยของหลานชายเองเขาเก็บของได้ไม่อยากเก็บไว้เป็นเจ้าของแต่ก่อนเคยเก็บโทรศัพท์ได้ก็เอาไปฝากผู้ใหญ่บ้านตามหาเจ้าของจนพบยายก็ดีใจกับหลานชายที่เป็นคนดี
คันมึงได้ โทรศัพท์ได้เงิน ให้มึงเงินไปหาตำรวจให้เขาเจ้าโทรหาเจ้าของเขาเด้อ เขาเจ้าสิถมบุญนะคุณซ้ำใดกะ เอาซ้ำนั่นละ ไม่ต้องไปเรียกร้องเอาหลายผู้มีใหญ่ว่า ยากปานใดกะอดทน เพราะว่าเฮามันจน
เงิน หนึ่งหมื่น บาทจากโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่หนึ่งที่น้ำฝนนำไปต่อยอดซื้อรถจักรยานมาต่อทุนชีวิตตามเจตนารมณ์ของโครงการให้กลุ่มเปราะบางได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจนนำไปสู่เหตุการณ์ที่ประทับใจในครั้งนี้ทำให้ชีวิตน้ำฝนเปลี่ยนไป ทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่น รายงาน